ให้ยายใจนะคะ
อะไรนะลูก
ยายอุ้มไม่ได้อะ
ยายอุ้มไม่ได้หรอ
ยาย ปวดขา
ยายปวดขา
ยายปวดขาอยู่แล้วไปหาคุณหมออยู่
บอกยายเทพสิยายเทพหนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไปหาโรงเรียนก่อนนะคะไปคือเราไปหาคุณหมอก่อนนะที่เราหาคุณหมอก่อนแล้วนะคะจะพาพาพาไปโรงเรียนเลย
สวัสดีค่ะยายเทพก่อน
สวัสดีค่ะ
ไป
ถึงแล้ว แล้วกด เดี๋ยวก่อนนะเอาเรื่องค่ะ
ก่อนไปโรงเรียนนะคะ วันนี้หนูจะแต่งตัวสวยป้าทำผมสวยให้ค่ะ
ไปดูคุณจ้าก่อนไปที่ชูจ้าค่ะ
ปะ ฝากไว้เหรอ
ต้องเวกชูจ้า
ฝากใครไว้
คูจ้า
ฝากไว้เหรอ
บอกได้ ให้ชื่อหนุ่ม
เอาตู้จ้าก่อน หนึ่ง สอง สามพอแล้วลูก ยกมือขึ้นสาธุด้วย บอกยายด้วย เออกราบยายด้วย
ค่ะ ไปหนูเรียนไปโรงเรียนก่อนนะคะขอบคุณค่ะ จะโทษ ไป
สวัสดีค่ะลิตาระหว่างเดินทางมาโรงเรียนนะคะ วันนี้หนูตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งค่ะ
หนูหนูด้วยป่ะ
หนูฮะ
มันมันมันหนู แค่อันนี้
หนูจะนอนเหรอคะ เอาหมอนไหม
ไม่เอาค่ะ เอาติดแล้ว ต้นแล้วค่ะ
ค่ะค่ะลูก นอนค่ะ โอเคหลับแล้วค่ะ พี่น้อง ขอหัวใจรัวๆให้นาริตาหน่อยนะคะเพิ่นเลยหัวใจรัวๆเพิ่นว่าน่ะ ขอดาวได้ไหม ขอหัวใจรัวกับขอดาวหน่อยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้เข้ามาส่งนาริตาเนาะจ้ะแล้วก็จะล่วงไปมุกดาหารไปซื้อของมาเขาคั่วเนาะจ้ะอันที่ คั่วขายอันอาหารตามสั่งอะนะจ้ะของหมดนะคะ ก็ต้องเลยไปซื้อค่ะ เมืองสาวลิตามือในป้าเฮ็ดผมให้แบบสวย อืมพร้อมกับกระเป๋าเอลซ่าของเขานะคะ กระเป๋าสีม่วงค่ะเอลซ่าค่ะ หลับหรือยังคะ หลับหรือยังคะลูก โอ้ย <laughs> แค่ของโรงเรียนแล้วจ้ะ
นอนนอนห้ายูชายู
ง่วงนอนเหรอคะ ตื่นแล้วค่ะ วันนี้ทำไมทำผมสวยจังคะ วันนี้นาริตาหูคว่ำนะคะพี่น้อง อาบน้ำก็บ่ให้ป้าเป่าผมให้กระเซย
ยืนก็ยืนพึ่งพึ่ง เดี๋ยวนอนมาจ้า จับมือนี่ หิวนอนมาจ้า
หัวใจรัวๆขอดาวด้วยค่ะ ขอดาวหน่อย ขอดาวหน่อย ขอหัวใจ
มันนั่งอีก
บอก เอฟ ซี ขอดาวด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอดาวด้วยนะคะ
ค่ะนี่ด้วยนะคะมีฮัทด้วยนะคะ
mini heart mini heart หรอ
เอานู่นนี่ฮัทด้วยนะคะเอาแต่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้จัง
วันนี้พี่ตะไปโรงเรียนค่ะ
ถ้าปาร์ตี้ก็ไปที่ก็เหลือไปจ้า
สวัสดีค่ะ
เอาวันที่กูกูจะค่ะ
ขออะไร เอฟ ซี สวัสดีค่ะคุณครูก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อักนะ บ๊ายบายค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะลูก บ๊ายบายเอาล้างมือด้วย คุณพี่น้องล้างมือกับผมเลย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องไปแล้วไปแล้วค่ะ วันนี้นาริตามาคนแรกเลย